สรุปประเด็นรายการโหนกระแสวันที่ 8 มกราคม 2568 นะครับ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคู่รักที่ วางแผนจะแต่งงานกันแต่ก็ไปต่อกันไม่ได้นะครับ เพราะเรื่องสินสอด คือเรื่องมันมีอยู่ว่านะครับน้องผู้ชาย ไปเจอน้องผู้หญิงในเฟซนะครับ แล้วก็แบบทักไปแล้วก็โอเค คุย จนแบบจีบกันไปจีบกันมาจนได้คบหากันนะครับ ตั้งแต่เดือนตุลาปีที่แล้ว แล้วก็พอคบกันได้ 3 เดือนปรากฏว่าน้องผู้หญิงท้องนะครับ ก็เลยต้องมีการแบบพาผู้ใหญ่ของทางฝ่ายชายไปคุยกับ ผู้ใหญ่ของทางฝ่ายหญิง ก็มีการแบบตกลงขอสินสอดอยู่ที่ 150,000นะครับ แล้วก็ ทางฝ่ายชายก็แบบไม่สามารถหาเงินมาได้นะครับ ก็เลยแบบมีการต่อรองจาก 150,000เหลือ 100,000แล้วก็ โดยที่ในอาจจะให้ก่อน 50,000นะครับ มีการไปกู้ยืมเงินมาเพื่อจะมาให้ก่อน 50,000 แล้วก็ เดี๋ยวที่เหลือ ก็ ต่อรอคลอดอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็จะหาเงินมาให้นะครับ เรื่องก็คือประมาณนี้แต่ปรากฏว่า ในการต่อรองกันไปมาเนี่ยมันมีการแบบ ต่อรองกันไม่ลงตัว ก็คือมีการคุยกันไปคุยกันมาอยู่ประมาณ 2-3 รอบนะครับ ก็ตกลงกันไม่ลงตัวสักทีจนแบบเหมือนกับทะเลาะกันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ ทางฝ่ายหญิงก็แบบ บอกฝ่ายชายว่าเอ้ยงั้นตัดขาดกันไปเลยไม่ต้องคุยกันแล้วอะไรเงี้ยทางฝ่ายชายก็พาซื่อก็บล็อกเฟซไปนะครับ แต่ปรากฏว่าฝ่ายหญิงก็ยังมีใจอยู่แหละ ก็เลยแบบติดต่อฝ่ายชายไปแล้วแบบเนี่ยเดี๋ยว ขอไปเอาผ้าห่มที่บ้านฝ่ายชาย ก็จริงๆก็คือคงอยากไปเจอกันแล้วนะครับ เราพอไปเจอคุยกันนู่นนี่ก็ ทะเลาะกันอีก พอทะเลาะกันอีกเหมือนกับมันไม่ลงตัวเพราะด้วยปัญหาเรื่องสินสอดมันไม่ลงตัวสักทีอะไรเงี้ยครับ ทางฝ่ายหญิงแกก็เลยเหมือนกับโมโห ไปอาละวาดแล้วก็ไปปรับพังโต๊ะหินอ่อน พังล้มตู้เสื้อผ้า ล้มตู้เย็นในบ้านฝ่ายชาย มันก็เลยกลายเป็นแบบ เรื่องราวมันก็ยิ่งบานปลายขึ้นไป เพราะว่ามันมีการแจ้งความแล้วก็มีการเรียกร้องค่าเสียหาย เพราะทางฝ่ายชายแกบอกว่า ของในบ้านน่ะไม่ใช่ของแกเป็นของแบบเหมือนญาติผู้ใหญ่เงี้ยประมาณนั้นก็เลยแบบค่าเสียหายประมาณน่าจะประมาณ10,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยนะครับ ก็เลยเป็นที่มาของการมาออกรายการ ก็มีการเล่าไทม์ไลน์ไปมาก็คือสรุปที่ว่ามันแบบ มันไม่ลงตัวอะไรเงี้ย แล้วก็ทางพี่หนุ่มกับทนายแก้วแกก็เหมือนกับพยายามช่วยไกล่เกลี่ยให้แบบ กลับมาคุยกันเพราะจริงๆอ่ะเหมือน ทั้ง ผมว่าคนดูแล้วก็ทั้งพี่หนุ่มกับทนายแก้วก็ดูออกแล้วว่าแบบฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายอ่ะก็คือยังรักกันอยู่แหละ แต่ด้วยความที่ว่ามันมีปัญหาเรื่องเงินเข้ามา แล้วก็พอมันผู้ใหญ่ตกลงกันไม่ได้อะไรเงี้ย มันก็เลยแบบไม่มีทางแบบแก้ปัญหาได้สักทีจนแบบทาง ทนายแก้วแกก็เลยทางพี่หนุ่มกับทนายแก้วก็ถามว่าแบบยังรักอยู่ไหมฝ่ายชายก็บอกยังรัก ฝ่ายหญิงก็บอกยังรักนะครับ แต่เหมือนกับว่าถ้าจะให้กลับไปก็คงไม่กลับไปเพราะเหมือนกลับไปก็แบบ เห็นปัญหาอยู่เพราะว่าแล้วระหว่างที่คบกันมันก็เหมือนกับมีทะเลาะกันมาตลอดอะไรเงี้ยก็เลยแบบ แล้วก็ฝ่ายชายจริงๆอ่ะอยากให้ฝ่ายหญิงไปอยู่ด้วยแต่ฝ่ายหญิงอ่ะท้อง ก็อยากอยู่กับบ้านตัวเองอยากอยู่กับแม่ตัวเองเพราะมีคนดูแลเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ก็เหมือนกับเราก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายว่าเหมือนกับพอมันมีการตกลงเรื่องสินสอดของทางฝ่ายหญิงกับฝ่ายชายดังนั้นอายุความมันมีอายุความทั้งหมดอยู่10ปีนะครับที่ทางฝ่ายหญิงสามารถเรียกร้องฝ่ายชายได้เพราะว่า มันมีการทำข้อตกลงกันไปแล้วนะครับแล้วก็มีพยานอยู่ในเหตุการณ์ด้วย ก็คราวนี้พี่หนุ่มกับทนายแก้วแกก็พยายามช่วยไกล่เกลี่ยนะว่าแบบจะยังไงดีจนสุดท้ายเหมือนกับ ฝ่ายหญิงแกก็ยืนยันว่าไม่กลับไปแล้วก็ทางฝ่ายพ่อของน้องผู้หญิงแกก็บอกว่างั้นไม่เอาละไม่เอาเงินแล้วก็ไม่ให้กลับไปอยู่ด้วยในมุมมองของพ่อฝ่ายหญิงผมก็เขาทางพี่หนุ่มก็ถามว่าทำไมก็เหมือนกับว่า เหมือนเห็น ทางน้องผู้ชายอะว่าแบบ ไม่มีความเป็นผู้นำที่จะดูแลลูกสาวตัวเองได้เพราะว่ามันจะมีอยู่ช็อตนึงว่า ถ้าจำเรื่องที่น้องผู้หญิงไปล้มโต๊ะหินอ่อนกับล้มทำลายข้าวของและมีค่าเสียหายน้องผู้ชายแกก็ยังยืนยันแกก็พาซื่อนะยืนยันว่าแบบ อันนั้นก็คือยังต้องจ่ายซึ่งในความเป็นจริงมันควรจะตอบว่า เดี๋ยวไปจัดการเองจะไปจ่ายญาติเองอะไรก็แบบแสดงความเป็นผู้นำของความเป็นแบบ จะเป็นพ่อคนแล้วอะไรเงี้ยมันก็ <laughs> สถานการณ์มันก็เลยไม่ได้ดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เหมือนกับ ในการทำแบบ พูดเรื่องเงินเรื่องทองกันก็เหมือนกับผู้ชายบอกว่าหาเงินได้เดือนละ10,000แล้วก็สามารถแบ่งเจียดค่าใช้จ่ายมาดูแลได้คือแค่เดือนละพันซึ่งพี่หนุ่มก็บอกเดือนละพันมันจะไปพออะไร เลี้ยงเด็กมันใช้เงินเยอะนะครับแล้วหลังจากเนี้ย พอมีลูกปุ๊บมันก็จะมีค่าใช้จ่ายมากมายตามมาอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนกับ พอมันจะตัดขาดกันแล้วภาระทุกอย่างก็จะไปอยู่ที่ฝ่ายหญิงอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มีความรู้ทางกฎหมายข้อนึงก็คือหมายว่าถ้าอันเนี้ยกรณีนี้คือมันไม่มีการจดทะเบียนใช่ไหมครับมันก็เลยแบบสิทธิ์การเลี้ยงดูทั้งหมดจะอยู่ที่ฝ่ายหญิง ผู้ชายจะมีสิทธิ์เลี้ยงดูอยู่2กรณีกรณีแรกคือจดทะเบียนนะครับกรณีที่2คือฟ้องศาลเพื่อให้แบบมีสิทธิ์เลี้ยงดูมันก็จะไปอยู่แค่ในโหมดแรกที่ว่า ไม่ได้จดทะเบียนแล้วก็ไม่มีสิทธิ์เลี้ยงดูประมาณนั้นนะครับ ก็ ทางพี่หนุ่มกับทนายแก้วก็เหมือนกับว่า ให้เด็ก2คนให้น้องผู้ชายกับน้องผู้หญิงไปคุยกันก่อนเพราะเหมือนตอนนี้ยังแบบ ทางน้องผู้หญิงก็ยังคงยังแบบยังอยู่ในอารมณ์โกรธอยู่แหละเพราะว่า เหมือนทางผู้ชายก็มีการไปพูด พาดพิงถึงผู้ใหญ่ฝั่งตัวเองก็แบบมันก็ธรรมดานะครับที่บอกว่าจะไม่พอใจอะไรเงี้ยก็เลยบอกให้เด็ก2คนไปคุยกันก่อนใจเย็นๆคุยกันก่อนมองไกลๆว่าแบบตอนนี้มันจะมีเด็กเกิดมาแล้วจะต้องทำยังไงกับปัญหานี้ประมาณนั้นนะครับ ก็ส่วนตัวมุมมองนะครับผมรู้สึกว่า ปัญหาคือ1ความไม่พร้อม ด้วยระยะเวลาที่คบกันว่าแบบมันจะแค่แบบ 2-3 เดือนแล้วก็ มีการตั้งท้องขึ้นมา1ความไม่พร้อมนะครับแล้วก็2คือเรื่องของการคุมกำเนิดอันเนี้ย ผมว่าประเทศเรามันควรจะแบบ ส่งเสริมในเรื่องให้การศึกษา เรื่องการศึกษานะส่งเสริมเรื่องการศึกษาเกี่ยวกับการคุมกำเนิดที่มันมากกว่านี้แล้วเพราะว่าทุกวันนี้ปัญหานี้การท้องก่อนการท้องโดยไม่พร้อมการท้องก่อนวัยอันควรมันก็ยังมีอยู่ในประเทศเราอะไรเงี้ย แล้วก็ถ้าเป็นยุคโอเค 20-30 ปีก่อนยุคผมวัยรุ่นอะไรเงี้ยโอเคเรื่องพวกนี้ผู้ใหญ่ไม่สอนแล้วแต่ตอนนี้มันแบบโหมันผ่านมานานโลกมันโอเพนมีอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย มันควรจะมีการแบบ อย่างน้อยคือสถาบันครอบครัวควรจะมีการแบบสอน ลูกหลานตัวเองว่าแบบมีแฟนได้แต่มันต้องรู้จักป้องกันเพราะว่าพอมัน ท้องขึ้นมาเนี่ยหนึ่งมันมีเรื่องของความไม่พร้อมเพราะว่าการเลี้ยงเด็กคนหนึ่งมันมีค่าใช้จ่ายเยอะมากนะครับตั้งแต่แบบตั้งแต่เริ่มฝากครรภ์กว่าจะคลอด ออกมาโอ้โหค่า ผ้าอ้อมค่านมค่าอะไรเต็มไปหมดอะไรเงี้ยจนไปถึงยันเรียนมันคือภาระที่แบบ ใช้คำว่าผูกพันไปทั้งชีวิตก็คืออย่างน้อยแบบ ถ้าโอเครักกันเข้าใจคือน้องผู้ชายพูดว่าอยากมีแต่ในความอยากมีอ่ะ มันต้องมีความพร้อมมากกว่านี้ไม่ใช่อยากมีอย่างเดียวแล้วไม่มีการวางแผนกันว่าโอเค อย่างน้อยโอเคเราคบหากัน แล้วก็อ่ะ ป้องกันกันไปก่อนแล้วก็โอเค3ปี5ปีเก็บเงินได้ก้อนนึงเพื่อจะไปสู่ขอไม่ใช่แบบคือตอนนี้ทางฝ่ายชายเขาบอกว่าไอ้ 50,000 ที่บอกว่าจะเอามาวางก็คือเขามีการไปกู้เงินมา 50,000 แล้วสุดท้ายพอยกเลิกปุ๊บก็เลยเอาเงินไปคืนแล้วแล้วแบบก็ไม่กล้าไปยืมใหม่เพราะเหมือนเกรงใจผู้ใหญ่ที่ยืมมามันก็วนกลับมาเรื่องเดิม1ความไม่พร้อม2การคุมกำเนิดอยู่ดีนะครับก็ ใครคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็อยากให้